ปั้นดินเผาวันนี้มันมาปั้นมาปั้นมาปั้นดิน ปั้นดินปั้นหม้อ
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องใส่เสื้อก่อน
อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะลูก
ใส่เสื้อก่อน
เชิญค่ะ
จะประมาณนี้แหละครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ทดลองปั้น
ยินดีต้อนรับสู่
ใช้นิ้วโป้งต่อไปตรงกลางค่ะ
อ้าว อย่างนี้ก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ ต่อลงไปเลย ลงน้ำหนักที่นิ้วโป้งเลยค่ะ
อ๋อ ลงน้ำหนักที่นิ้วโป้งเลย
อ่ากดลงไปเลยค่ะ
อันนี้เราอยู่ที่โรงปั้นดินเผาของใครนะประดิษฐ์
ร้านประดิษฐ์วงศ์
ร้านประดิษฐ์วงเกาะเกร็ด
ประดิษฐ์วงเกาะเกร็ดของร้านไซซี
ใช่ค่ะ
เกาะ
อ่า
เกาะเกร็ด
เอามือจุ่มน้ำค่ะ
เลือกดี
อ่าเอามือออกค่ะ
มีทั้ง paint เรซินด้วยครับ
คราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะประคองนะค่อยๆสไลด์
จำยังไงเอ่ย ฮะ อันนิ้ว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 ชี้
ใช่ นิ้วชี้กับนิ้วกลางค่อยๆ
ถ่ายรูปด้วย เออ
ฮะ
เบาๆมือนะคะสองสองนิ้วค่ะ นี่หนูแค่ช่วยประคองเฉยๆ
อ๋อ
แล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นค่ะ
พอพอปั้นเสร็จแล้วเราก็จะนำ
ค่อยๆเลื่อนขึ้น
โอ้ใคร
ผลงานไปเป่า
ใครทำไม่เป็นไม่เคยปั้นก็ยังเป็นเลยนะเนี่ย
อ่าเอามือจุ่มน้ำค่ะ
อ๋อเขาจะมีเขาจะมีคน
นำผลงานไปเป่าแล้วก็
คนคน
คราวนี้เราก็ดันเขาออกข้างค่ะ
รูปสามารถ
ช้าๆเบาๆมือ ค่อยๆดันออกค่ะ
ค่อยๆดันออกนะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆดันออกค่ะ
ค่อยๆดันออก
อ่า
อ๋อใครไม่เป็นเนี่ยเป็นได้เลยนะเนี่ย
อ่า คราวนี้ก็เอามือประคองด้านข้างค่ะ
ด้านบน
ตอนนี้ประคองด้านข้าง
เป่านะครับเดี๋ยวล้างมือด้านนอก
ตรงนี้นะ ไม่ต้องกดอะไรเนาะ
ค่ะ ไม่ต้องกดค่ะแค่ประคองค่ะ
ไม่ต้องกดอะไร
นู้นไปล้างมือนู้น
นี่ทางนี้เดินตรงไปทางด้านซ้ายมีรถมา
โอ้ป้าหญิง สนุกมากเลย
ไปทำแกงได้เลย
สนุกมากเลย
เอาไป
อ่ะ
ทำหม้อกระทะ หูกระทะ
อันนี้ก็สามารถปั้นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะจะได้
เอ่อ ตั้งแต่เด็กก็
เด็กถึงผู้ใหญ่ผู้สูงอายุได้หมด
เด็กปหนึ่งปหนึ่งเริ่มปหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะจนผู้ถึงถึงผู้สูงอายุ
ได้ ใช่ค่ะ
เออผมยังไม่ถึงผู้สูงอายุนะ
แต่แก่อาจารย์แก่ไปนิดเดียวเองค่ะ
คราวนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้ถ้วยแบบปากบานแล้วก็เนี่ยค่ะใช้
อ่า ถ้าถ้าถ้าต้องการถ้วยปากบางก็
ให้บาง
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นไหมครับผม
นี่นะครับ
ถ้าอยากได้ถ้วยปากบางก็ประมาณเนี้ย
ครับ
เอาไว้ใส่เงินใส่ทอง
ครับ
อืม กวาดเงินกวาดทองได้เยอะ
ครับ
ถ้าปากมันแคบอ่ะ มันจะเก็บเงินได้น้อย ถ้าปากบานๆเนี่ยมันจะกวาดเงินได้เยอะ
น้องปั้นนั่งได้เลยครับปั้นนี่
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ อ่า คราวนี้ก็ประคองด้านข้างค่ะ
อ่ะ
ประคองด้านข้าง
ผม
อ่า
อยากปั้นเป็นรูปอะไรดีครับ มีโอ่งมีระฆังมีแก้ว
แต่ละชิ้นเราใช้เวลาประมาณกี่นาทีอะ
สิบนาทีถึงสิบห้านาทีค่ะ
สิบ สิบถึงสิบห้านาทีเลยนะป้าหญิงสิบสิบห้าใคร
ครับ
เพราะว่า
ไม่มีความอดทนพอนี่ทำไม่ได้นะ
ใช่ อาจารย์ต้อง
เพราะว่าบางทีคนเขาแบบว่า
อาจารย์ต้องอดทนเยอะ
ต้องมีความอดทนค่อนข้าง
ชอบ
ๆใช่
สูง
แต่อาจารย์เป็นอาจารย์ก็ต้องอดทนอยู่แล้วแหละ เพราะผ่านลูกศิษย์มาเยอะ
อาจารย์ต้องอดทน
ผ่านผู้คนมาเยอะ
สมาธิเยอะ
อาจารย์ต้องอดทนมาก ต้องปั้นให้เด็กสวยๆเลย
ใช่
จะได้ไปให้ลูกศิษย์ดู จะได้ไม่เสียชื่ออาจารย์
อ่าโอเคค่ะ
โอเคทำไงต่อ
อ่าได้เก็บรายละเอียดด้านในนิดนึงค่ะ
อือฮึ
นี่ค่ะทำให้เขา balance กันนิดนึง
ต้องเก็บต้องต้องเก็บรายละเอียดเพื่อที่จะให้มันพื้นพื้นชามที่แบบเสมอกันเนาะ
เลื่อนออก กันค่ะ
เราสามารถแตะดูได้เลยว่าอันเสมอหรือไม่เสมอ
ได้ค่ะ
เอามือจุ่มน้ำนะครับอ่ามือจุ่มน้ำก็จะเกลี่ยก่อนแล้วก็ขั้นตอนนี้นะครับ จับที่ลงไป
โอ้สนุกมากเลย ถ้าเป็นเด็กๆมายิ่งสนุกเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แตะแตะแตะสีแดงทีหนึ่ง